แนะนำแอปหาคู่สำหรับชาวเลสเบี้ยน หรือทอมดี้หรือทอมนะคะทุกคนใครที่อยากจะมีคู่ก็ลองดาวน์โหลดแอป แอปอะไรนะ เลสปาร์ค หรือเปล่าน้ำก็อ่านไม่ออกแต่ขออภัยนะคะ แอปตัวนี้เลย ก็ให้เราเนี่ยทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบของเรานะ ว่าเราจะเข้าสู่ระบบแบบไหนก็ได้อย่างเช่น ไลน์ ของน้ำก็จะเป็น ไลน์ นะคะ จากนั้นเราก็กดตกลงและรอสักครู่เขาก็จะนำเราเข้าสู่ระบบ เราก็ไปสร้างโปรไฟล์สร้างโพสต์เหมือนกับเฟซนั่นแหละค่ะทุกคน พอเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยเราจะได้หน้าตาแบบนี้ เขาจะให้เราเนี่ยทักทายคนที่แบบว่าเขาแนะนำมานะคะ ถ้าเราสนใจแล้วก็กดทำความรู้จักแต่ถ้าไม่ก็อย่าต่อมาด้านล่างขวามือนะคะ
ผึ้ง
กดไปที่คำว่าโปรไฟล์แล้วก็มาตกแต่งปรับแต่งโปรไฟล์ของเราให้เพื่อนๆให้คนที่เราอยากจะคุยกับเขาให้เขาสนใจเรานะคะ ทุกคนมันก็สร้างเหมือนกับเฟซเลย อันนี้ก็สร้างโพสต์นู่นโพสต์นี่ไปถ้าเขาสนใจเดี๋ยวเขากดไลค์ทักมาหาเราเอง เพื่อนๆลองโหลดไปใช้ดูนะคะ ทุกคนลองโหลดไปเล่นดูนะ เพราะรู้สึกว่ามีคนเล่นเยอะมากๆเลยแอปนี้ เราก็จะมีเพื่อนคุยมีแฟนมีคนคุยนะคะ แนะนำเลยแอปนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ